สวัสดีครับแฟนสิงห์บลูทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ บลูอินไซด์ ช่องข่าวเชลซีที่อัปเดตไวที่สุด ที่นี่เราจะพาคุณไปเจาะทุกมุมของสโมสรเชลซี ทั้งข่าวด่วน บทวิเคราะห์ และดราม่าหลังเกมแบบเข้มข้นทุกวัน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดสมัครสมาชิกกันไว้ด้วยนะครับ
คำเดียวสะเทือนทั้งสโมสร แพทเนวินฟาดแรง นี่มันบอลเด็กชัดๆ หลังเชลซีทำได้แค่เสมอสาลิกา แถมยังมีคำถามใหญ่ โคลพาลเมอร์ถูกเข็นลงสนามเร็วเกินไปหรือเปล่า แต่ข่าวดีมาแล้ว เอสเตเวาคัมแบ็กทันวิลล่า ทว่ามาเรสกากลับโดนแบน เชลซีจะรับมือยังไงต่อ ไปรับชมคลิปนี้ครับ
แฟนสิงห์บลูส์ว่ายังไงครับ กับ หนึ่ง แต้มที่เซนต์เจมส์พาร์ค แม้เราจะเห็นสปิริตการโกงตายคัมแบ็กกลับมาเสมอ สองต่อ สอง ได้ แต่มันมีแผลใหญ่ที่ตำนานสโมสรอย่างแพทเนวินถึงขั้นรับไม่ได้ เขาใช้คำว่า เหมือนฟุตบอลเด็กอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปี จวกใส่ความไร้ระเบียบวินัย และความประมาทของนักเตะเชลซี ในเกมเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมา อะไรคือสาเหตุที่ทำให้เนวินระเบิดอารมณ์ขนาดนี้ และสถานการณ์ของโคลพาลเมอร์ที่ดูเหมือนจะยังไม่สมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์กำลังส่งผลกระทบกับทีมแค่ไหน วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ เริ่มเกมมาต้องบอกว่าแฟนเชลซีแทบอยากจะปิดไฟนอนครับ เพราะครึ่งแรกที่นิวคาสเซิลมันคือฝันร้ายชัดๆ นิวคาสเซิลเปิดเกมบุกกดดันเร็ว จนเชลซีตั้งตัวไม่ติด และที่แย่กว่านั้นคือความผิดพลาดส่วนตัวที่ทำให้เสียถึง สอง ประตูจากนิกวอลเตอร์มาเดอร์ แต่จุดที่ทำให้แพทเนวิน อดีตปีกระดับตำนานของทีมที่นั่งบรรยายเกมทางช่อง บี บี ซี ถึงกับทนไม่ไหว ไม่ใช่แค่เรื่องโดนนำครับ แต่มันคือทัศนคติ เนวินพูดถึงจังหวะหนึ่งที่กลายเป็นไวรัลในแง่ลบ เมื่อโคพาลเมอร์ล้มลงไปกองกับพื้น นักเตะเชลซีหลายคนหยุดเล่นไปดื้อๆ เพื่อจะฟ้องเอาฟาวล์ทั้งที่กรรมการยังไม่ได้เป่านกหวีด เนวินตะโกนผ่านไมค์บรรยายเลยครับว่า เชลซีหยุดเล่นกันไปหมดแล้ว นี่มันฟุตบอลเด็กอายุต่ำกว่า สิบเอ็ด ปีชัดๆ คุณต้องเล่นต่อไปจนกว่ากรรมการจะสั่งหยุดเกม นี่คือความหยิ่งยโสและประมาทอย่างที่สุด คำพูดนี้สะท้อนชัดเจนครับ ว่าในระดับพรีเมียร์ลีก ความใจลอยเพียงเสี้ยววินาที มันหมายถึงความหายนะ และเชลซีในครึ่งแรกก็แสดงให้เห็นแบบนั้นจริง ๆ อย่างไรก็ตามต้องให้เครดิตเอนโซมาเรสกาครับ ที่ไม่ได้ปล่อยให้หายนะนี้ดำเนินต่อไป เขาอ่านเกมขาดในช่วงพักครึ่ง และปลุกใจลูกทีมจนกลับมาเป็นคนละคนในครึ่งหลัง ความมุ่งมั่นและจิตใจที่แข็งแกร่งกลับมาอีกครั้ง เราได้เห็นฟรีคิกสุดสวยของกัปตันทีมรีสเจมส์ที่ยิงเข้าไปอย่างเฉียบคม ปลุกความหวังให้ทีม ก่อนที่ชูเอาเปโตรจะมาซัดประตูตีเสมอสำคัญ ช่วยให้เชลซีรอดพ้นจากการปราชัยมาได้ แต่นั่นแหละครับคำถามคือทำไมต้องรอให้โดนก่อน สอง ลูกถึงจะเริ่มวิ่ง ทำไมเชลซีถึงมักจะดูไม่พร้อม เมื่อต้องออกไปเล่นเกมเยือนนัดสำคัญแบบนี้ อีกหนึ่งประเด็นที่มองข้ามไม่ได้คือฟอร์มของโคพาลเมอร์ครับ นัดนี้เขาได้ออกสตาร์ตตัวจริงหลังจากพักอาการบาดเจ็บขาหนีบ แต่เห็นได้ชัดเลยว่าพาลเมอร์เขายังไม่พร้อมพอ เขาดูช้าไปครึ่งจังหวะ และดูเหมือนจะยังไม่พร้อมปะทะกับเกมหนักของนิวคาสเซิล การที่เขาหายไปจากเกมแทบจะสิ้นเชิงในครึ่งแรกทำให้แนวรุกเชลซีลดประสิทธิภาพลงไปกว่าครึ่ง แม้เขาจะอยู่ในสนามนานกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งมาเรสกาอาจมองว่าเป็นการเคาะสนิม เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมหนักกับแอสตันวิลล่าในสัปดาห์หน้า แต่แฟนบอลหลายคนก็เริ่มตั้งคำถามว่า เราฝากความหวังไว้กับโคพาลเมอร์คนเดียวมากเกินไปหรือไม่ ในวันที่เขาไม่ฟิต ทีมควรจะมีทางเลือกที่ดีกว่านี้หรือเปล่า สรุปแล้วครับ หนึ่ง แต้มจากเซนต์เจมส์พาร์คอาจจะดูไม่แย่ในทางตัวเลข แต่ในทางฟอร์มการเล่น โดยเฉพาะจังหวะบอลเด็กที่แพทเนวินวิจารณ์ มันคือสิ่งที่มาเรสกาต้องรีบขันน็อตด่วนครับ เพราะถ้ายังมีความประมาทแบบนี้ การเจอทีมระดับท็อปโฟร์อย่างแอสตันวิลล่าในสัปดาห์หน้า อาจจะไม่โชคดีเหมือนนัดนี้ครับ เพื่อนๆคิดว่าถึงเวลาแล้วหรือยังที่เชลซีต้องหยุดพึ่งพาโคพาลเมอร์เพียงคนเดียว และเริ่มมองหาแผนสำรองในวันที่เดอะแบกของเราไม่ฟิต คอมเมนต์บอกเราหน่อยครับ วันนี้ผมมีข่าวดีมาฝากกันก่อนเกมบิ๊กแมตช์ช่วงแกะกล่องของขวัญครับ เมื่อ The Blues Chelsea เตรียมได้รับข่าวดีครั้งใหญ่ กับการคัมแบ็กของเพชรเม็ดงามชาวบราซิลอย่างเอสเตวาวิลเลียน ที่พร้อมกลับมาช่วยทีมล่าตะข่ายในเกมเปิดบ้านรับมือแอสตันวิลล่าสุดสัปดาห์นี้ครับ แต่ในข่าวดีก็ยังมีข่าวร้ายแทรกอยู่เล็กน้อยครับ เพราะในเกมสำคัญที่สแตมฟอร์ดบริดจ์วันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ เราจะไม่ได้เห็นเอนโซมาเรสกายืนสั่งการอยู่ที่ข้างสนาม เกิดอะไรขึ้นกับกุนซือชาวอิตาเลียน และการกลับมาของเอสเตวาวิลเลียน จะเปลี่ยนเกมได้แค่ไหน วันนี้เรามาเจาะลึกไปพร้อมกันครับ ย้อนกลับไปในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา แฟนเชลซีหลายคนแอบกังวลนะครับ ที่เห็นชื่อของเอสเตวาวิลเลียนหายไปจากทีม ทั้งในเกมกลางสัปดาห์ที่คาร์ดิฟ และเกมล่าสุดที่บุกไปเสมอกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด สองต่อ สอง ที่เซนต์เจมส์พาร์ค รายงานล่าสุดยืนยันว่า อาการบาดเจ็บเล็กน้อยที่เจ้าตัวได้รับนั้น หายดีเป็นปลิดทิ้งแล้วครับ และดาวโรจน์วัย สิบแปด ปีรายนี้กำลังเร่งความฟิต เพื่อกลับมาเป็นตัวเลือกให้ทีมในเกมเจอแอสตันวิลล่าซึ่งถือเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญมากครับ เพราะสถิติฤดูกาลนี้ของเขาไม่ธรรมดาจริง ๆ ครับ เอสเตวาวิลเลียมลงเล่นไปแล้ว ยี่สิบเอ็ด นัดในทุกรายการ ซัดไป ห้า ประตูกับอีก หนึ่ง แอสซิสต์ แม้ว่าในพรีเมียร์ลีกเขาจะเพิ่งออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไปเพียง หก จาก สิบสี่ นัด แต่ทุกครั้งที่เขาอยู่ในสนาม ความว่องไวและการลากเลื้อยสไตล์แซมบ้า มักจะสร้างความปั่นป่วนให้กองหลังคู่แข่งได้เสมอ การได้เขากลับมาในช่วงที่โปรแกรมเตะทีแบบนี้ คือโบนัสชั้นดีของเชลซีอย่างไม่ต้องสงสัยครับ
ตัดมาที่เรื่องน่าปวดหัวกันบ้างครับ ถึงนักเตะจะกลับมาครบแต่น แต่ลูกพี่ใหญ่อย่างเอนโซมาเรสกากลับต้องไปนั่งชมเกมบนอัฒจันทร์แทน สาเหตุก็มาจากใบเหลืองในเกมกับนิวคาสเซิลซึ่งเป็นใบที่ สาม ของเขาในฤดูกาลนี้ ส่งผลให้โดนแบนห้ามคุมทีมข้างสนามหนึ่งนัดทันที มาเรสกาออกมาให้สัมภาษณ์แบบตรงไปตรงมาถึงเหตุการณ์นี้ครับ เขาบอกว่าที่เขาต้องประท้วงจนโดนใบเหลือง ก็เพราะมาตรฐานการตัดสินที่ไม่เท่ากัน เขาบ่นผู้ตัดสินว่าทำไมจังหวะฟาวล์แบบเดียวกันนิวคาสเซิลทำถึง สาม ครั้ง แต่ไม่ได้ใบเหลือง แต่พอเป็นฝั่งเชลซีกลับโดนลงโทษ แต่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกที่เขาโดนแบนนะครับ ย้อนกลับไปเมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา เขาเคยโดนแบนในเกมเจอเอเวอร์ตันมาแล้ว และตอนนั้นเขาก็ไปนั่งดูเกมในห้องแถลงข่าวร่วมกับนักข่าวซะเลย มาเรสกาแอบหยอดมุกทิ้งท้ายด้วยครับว่า เขาชอบวิวมุมสูงหลังมานั่งสำรองที่สแตมฟอร์ดบริดจ์อยู่เหมือนกัน บางทีสัปดาห์หน้าเราอาจจะได้เห็นภาพเขานั่งจิบกาแฟวิเคราะห์เกมจากมุมสูงอีกครั้งก็ได้ครับ เกมกับแอสตันวิลล่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคมนี้ ไม่ใช่งานง่ายแน่นอนครับ เพราะทีมของอูไนเอเมรี่กำลังอยู่ในฟอร์มที่แข็งแกร่ง การไม่มีกุนซือคอยกระตุ้นอยู่ที่ริมเส้น บวกกับการคัมแบ็กของเอสเตวาวิลเลียน จะทำให้หน้าตาของเชลซีออกมาเป็นแบบไหน ต้องมารอลุ้นกันครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ ผมมีหนึ่งประเด็นสำคัญที่อยากชวนทุกคนมาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันครับ คุณคิดว่าการที่เอนโซมาเรสกาไม่ได้ยืนสั่งการอยู่ที่ข้างสนาม ในเกมเจอทีมใหญ่อย่างแอสตันวิลล่าจะส่งผลกระทบต่อรูปเกมของเชลซีมากน้อยแค่ไหน และควรส่งเอสเตวาวิลเลียนลงเป็นตัวจริงเลยหรือไม่ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยครับ ผมรออ่านอยู่
วันนี้มีข่าวใหญ่จากฝั่งลอนดอนตะวันตกที่อาจจะเปลี่ยนโฉมหน้าแผงหลังของสิงโตน้ำเงินครามเชลซีไปตลอดกาล เมื่อมีรายงานล่าสุดระบุว่าเอนโซมาเรสกากำลังเดินเครื่องอย่างหนัก เพื่อคว้าตัวหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในโลกมาสู่ถิ่นสแตมฟอร์ดบริดจ์ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร และใครคือคนที่ต้องเก็บกระเป๋าออกไป วันนี้เรามาเจาะลึกไปพร้อมกันครับ ย้อนกลับไปเมื่อ สอง ปีก่อน ตั้งแต่เชลซีดึงตัวโรเบิร์ตแซนเชสมาจากไบรตัน เขาก็ยึดตำแหน่งมือหนึ่งมาได้โดยตลอดครับ แม้ว่าในช่วงที่ผ่านมา แฟนบอลอาจจะบ่นเรื่องความไม่สม่ำเสมอ หรือมีจังหวะเหวอให้เห็นบ้าง แต่ต้องยอมรับว่าในฤดูกาลนี้ ภายใต้การคุมทีมของมาเรสกา ซานเชสโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเป็นส่วนสำคัญที่ช่วยให้เชลซียังคงเกาะกลุ่มลุ้นพื้นที่ท็อปโฟร์ไว้อย่างเหนียวแน่น แต่ในขณะที่มือหนึ่งกำลังฟอร์มดี มือสองอย่างฟิลิปยอร์เกนเซนกลับเริ่มมีปัญหาครับ นายทวารชาวเดนมาร์กวัย ยี่สิบสาม ปีที่เพิ่งย้ายมาจากบิยาเรอัลเมื่อปีที่แล้ว เริ่มรู้สึกว่าเส้นทางอาชีพของเขาหยุดชะงัก รายงานจากทีมทอล์กระบุว่า ยอร์เกนเซนไม่พอใจอย่างมากที่ได้รับโอกาสลงเล่นจำกัด ส่วนใหญ่จะได้เฝ้าเสาแค่ในเกมฟุตบอลถ้วยเท่านั้น โดยมีโอกาสลงสัมผัสเกมพรีเมียร์ลีกเพียงไม่กี่นัดในช่วงที่ผ่านมา แหล่งข่าววงในกระซิบว่า เขาพร้อมแล้วที่จะย้ายทีมเพื่อหาโอกาสลงเล่นอย่างสม่ำเสมอ และคาดว่าจะมีข้อเสนออย่างเป็นทางการยื่นเข้ามาหาเขาในช่วงมกราคมนี้ทันที และนี่คือไฮไลท์ของวันนี้ครับ เมื่อมีช่องว่างในตำแหน่งผู้รักษาประตู เชลซีจึงไม่รอช้า พวกเขาเบนเป้ากลับไปหาเป้าหมายเก่าที่ใฝ่ฝันมานาน นั่นคือไมค์ไมยอง นายทวารมือหนึ่งทีมชาติฝรั่งเศสของเอซีมิลาน ไมค์ไมยองในวัย สามสิบ ปี ถูกยกย่องว่าเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ครบเครื่องที่สุดในโลก ทั้งปฏิกิริยาที่ว่องไว และการเล่นบอลด้วยเท้าที่ยอดเยี่ยม ซึ่งตรงสเปคของมาเรสกาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แม้ว่าเชลซีจะเคยโดนปีศาจแดงดำปฏิเสธมาแล้วเมื่อซัมเมอร์ก่อน แต่คราวนี้สถานการณ์เปลี่ยนไปครับ มีรายงานว่าเชลซีวางแผนจะเซ็นสัญญาคว้าตัวเข้ามาแบบฟรีเอเย่นต์หรือหาช่องทางบรรลุข้อตกลงล่วงหน้าในช่วงตลาดฤดูหนาวที่จะถึงนี้ โดยที่น่าตกใจยิ่งกว่าคือ แม้แต่ยักษ์ใหญ่อย่างบาเยิร์นมิวนิกและยูเวนตุสก็สนใจไมค์ไมยองเหมือนกัน แต่ตัวนักเตะเองกลับมีใจและเลือกที่จะมาร่วมโปรเจกต์กับเชลซีมากกว่า นอกจากไมค์ไมยองแล้ว เชลซียังมองไปที่อนาคตด้วยครับ มีความเป็นไปได้ว่าพวกเขาจะเรียกตัวไมค์เพนเดอร์ ผู้รักษาประตูดาวรุ่งที่ปล่อยยืมตัวอยู่กับสตราสบูร์กกลับมาเสริมทัพ เพื่อสร้างแผงหลังที่แข็งแกร่งที่สุดในลีก ต้องรอดูกันว่าบอร์ดบริหารเชลซีจะตัดสินใจปิดดีลไมค์ไมยองในช่วงมกราคมนี้เลย หรือจะยอมรอจนจบฤดูกาล แต่ที่แน่ๆ ตำแหน่งผู้รักษาประตูของเชลซีกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แน่นอนครับ และทั้งหมดนี้ก็คืออัปเดตสถานการณ์ล่าสุดในรั้วสแตมฟอร์ดบริดจ์ครับ เพื่อนๆล่ะครับคิดเห็นยังไง คุณคิดว่าการเข้ามาของไมค์ไมยอง จะเป็นการยกระดับเชลซีให้กลายเป็นทีมลุ้นแชมป์เต็มตัวได้ทันที หรือทีมคุณให้ความมั่นใจกับโรเบิร์ตซานเชสต่อไปในระยะยาว ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนมุมมองกันเข้ามาที่ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ ผมอ่านทุกคอมเมนต์แน่นอน ถ้าคุณชอบคอนเทนต์เจาะลึกข่าวสารฟุตบอลแบบนี้ ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆชาวสิงห์บลูส์ได้ร่วมอัปเดตกันด้วยนะครับ ที่สำคัญที่สุด อย่าลืมกดติดตามหรือ subscribe และสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกข่าวคราวความเคลื่อนไหวในวงการลูกหนังก่อนใคร และสำหรับใครที่อยากสนับสนุนช่องของเราให้เติบโตยิ่งขึ้น สามารถกดปุ่มสมัครสมาชิก หรือ Join เพื่อเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวเรา และรับสิทธิพิเศษมากมายได้เลยครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมในวันนี้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ